ครั้งแรกในเมืองไทยกับการปั่นและแข่งขันรถจักรยานบนสนามแข่งรถชั้นนำมาตรฐานระดับโลกณสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตบุรีรัมย์ ร่วมแข่งขันจากทั้งหมด แปด รุ่นพร้อมวัดใจเกินร้อยกับระยะทาง เจ็ดสิบ กิโลเมตรไม่จำกัดประเภทจักรยานและอายุผู้สมัครชิงเงินรางวัลมูลค่ารวมกว่า เจ็ดแสน บาท เชิญชมมหกรรมดนตรีเทิดไทยคีตราชัน สุดยอดการประกวดวงโยธวาทิตโลก Thailand World Music Championship ชมการประกวดวงโยธวาทิตชื่อดังจากหลายประเทศ จากการชิงชัย สาม ประเภทการแข่งขัน Marching Show Band Marching Street Parade และ Music Battle ร่วมเป็นกำลังใจให้วงโยธวาทิตไทยคว้าแชมป์โลก ห้าถึงหก ธันวาคมนี้ ณ สนามไอโมบายสเตเดียมตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป ชมสุดยอดวงดนตรีลูกทุ่งพร้อมหางเครื่องตระการตา การประกวดวงดนตรีลูกทุ่งชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทีมใดจะคว้าแชมป์ถ้วยพระราชทานไปครองชมกันแบบจุใจ ห้าถึงหก ธันวาคมนี้ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปบริเวณด้านหน้าสนามไอโมบายสเตเดียม ร่วมเทิดไท้สดุดีจุดเทียนชัยถวายพระพรและถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวาคม บริเวณสนามไอโมบายสเตเดียมตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไป